สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้องน้ำออกแก่งน้ำออกแก่งพี่น้อง เมื่อวานนี่น้ำกำลังไหลมานะเมื่อคืนฝนตกเบิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย อ่าผลกระทบของพายุโซรีเนาะครับเนาะ บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ตกเบิดขึ้นเลยพี่น้ำโอโอพี่น้องน้ำออกแก่งแล้วพ่อใหญ่กานต์แวะมาเบิง อ่าอาคารบังคับน้ำที่ถ่ายไปเมื่อวานเปรียบเทียบเบิงที่พี่น้องเมื่อวานยังบ่ทันเต็มเด้แต่เมื่อคืนฝนตกแห้งหลายแห้งเติบเลยแล้วพี่น้องน้ำไหลเข้าหน้าน้ำนี่สูงกว่าระดับหน้าละเด้นี่ อ่าถ้ามีท่อน้ำก็จะไหลเข้าท่อพี่น้อง อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้วางท่อเนาะครับเนาะ โอ้ยถ้าเพิ่นวางท่อนี่โอเคเลยเนี่ย น้ำก็จะไหลเข้าท่อพุ่นละเบิ่งติล่ะพี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำหลายน้ำหลายแต่ว่าเบิ่งน้ำแบบนี้นี่เป็นตาย่านเนาะ อ่าพยาการคนหนึ่งล่ะเสียงดังพึมพึมพำพำนี่โอ้ยเป็นตาย่านคักแหละ อันนี้สร้างใหม่พี่น้องนี่สร้างใหม่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ฝายน้ำล้นมันเป็นจังใดเนาะโครงการ อ่าสำนักชลประทานพี่น้องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อ่า อำนาจเจริญพี่น้อง งบประมาณตัวนี้โอ้ยยี่สิบกว่าล้านบ่ได้พี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดนี่แบบใหญ่เลยเนาะแบบใหญ่เลยเบิ่งที่ละพี่น้องโอ้น้ำ ทั้งกลางนี่ลึกเด้อเด้ทั้งกลางนี่ ลึกขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ประตูน้ำอยู่นี่นี่ สีส้มนี่เป็นประตูน้ำเด้พี่น้องนี่บังคับน้ำอยู่นี่เปิดประตูแต่ว่าล็อกกุญแจไว้เด้พี่น้องเพราะว่าบ่ล็อกบ่ได้เดี๋ยวคนมาเปิดเล่นเนาะครับเนาะ เนี่ยเดี๋ยวคนมาเปิดเล่น นี่ละพี่น้องน้ำโอ้ยเบิ่งติละ สองฝั่ง น้ำล้นสองฝั่งแต่ว่ามีมีมีไม้ไหลมานำมีหินมีไม้มีเศษไม้เศษหยังไหลมานำพี่น้อง ไม้ส้มนี่ล่ะมันจะไปตันมาเนี่ย มันต้องทำความสะอาดสุปีนะเนี่ย อ่าถ้าไม้ลงไปข้างล่างนี่ถ้าเขาบ่เปิดประตูน้ำมันไหลบ่ได้มันก็จะไปตันอยู่หั่นมาเด้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าน้ำมาถ้าน้ำมาหลายๆมันก็จะเปิดได้พี่น้องถ้าน้ำมันล้น ถ้าน้ำมันขึ้นสูงเก้าสิบเนี่ย อ่าสูงเก้าสิบเพิ่นเอิ้นเก้าสิบอีหยังบ่ฮู้ล่ะพุ่นอ่ะ อ่าท่อถ้าท่วมถ้าท่วมหลักหั่นมันก็ต้องเปิดเปิดประตูน้ำพี่น้องถ้าบ่เปิดบ่ได้น้ำไหลบ่ทัน อ่าซุ่มเศษไม้เศษหินเศษขี้ดินนี่ก็จะไหล ก็จะไหลออกอยู่เนาะครับเนาะ ปีนี้น้ำแกงมาเร็วพี่น้องเนี่ย น้ำน้ำห้วยยางนี่น้ำชุมชนบ้านพยาการนี่มันไหลมาจากพูนห้วยห้วยยางห้วยใหญ่พุ่นพี่น้องมันไหลลงมาสะสมลงมามันไหลมาผ่านหมู่บ้านพยาการ อ่าเพิ่นเอิ้นห้วยยางพี่น้องที่นี่น้ำมันออกแกงก็คือออกไปโอ้ยไปทางพุ่นละไปทางในเมืองพุ่นละเส้นนี้นะครับเนาะนะนะเอ่อห้วยห้วยห้วยเส้นนี้ไปทางในเมืองพุ่นละ เสร็จแล้ว ห้วยพ่อใหญ่กานต์ห้วยยางนี่มันก็จะไหล ลงไปสู่ห้วยละองพี่น้อง ห้วยละองจากห้วยละองเป็นห้วยใหญ่กว่านี้ห้วยใหญ่กว่านี้เด้ห้วยละองอ่ะห้วยใหญ่กว่านี้จากหันก็จะลงไปลงน้ำเซ่พี่น้อง อ่าเซโมบาย พุ่นน่ะน้ำเซ่ลงแม่น้ำ ลงแม่น้ำโขงลงแม่น้ำหยังพุ่นละน้ำนี่เนาะครับเนาะ อ่าจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงพุ่นละ พญานาคจะบ่ขึ้นมาแถวนี้บ่ฮะ <laughs> เออเออก็เป็นตาเบิ่งเป็นตางามอยู่นะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำหลายๆแบบนี้นี่โอ้ยงามแล้วบ่เนี่ย เอ่อจัดงานลอยกระทงแน่หยังแน่ได้สำบายแหละพี่น้องแต่ระมัดระวังเด้อกับน้ำกับทานี่พี่น้อง เอ่ออันนี้ลึกอยู่เด้อเนี่ยท่วมท่วมกว่าพุ่นละ โอ้ยปลาก็จะขึ้นละพี่น้องเบิ่งติล่ะปลาปลามันก็ปลามันไหลมาปลามันขึ้นมาจากห้วยละองห้วยใหญ่พี่น้อง มันขึ้นมาได้นี่มันกระโดดมันกระโดดขึ้นหันมาได้ปลามันเป็นปลาหน่อยมันกระโดดขึ้นมาได้มันต้องแยงต้องแยงเห็นบ่เนี่ย โอ้ยปลาอย่างน้อปลาซิวบ่ฮะ ปลามันมาเล่นน้ำตกพี่น้อง ว่าน่ะปลาคอน้อยปลาอันนี้โอ้ยหลายพี่น้องบ่ได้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 โอ้หลายเด้พี่น้องนี่ โอ้หลาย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 ปลาหลายอยู่นั่นน่ะ โอ้นั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยปลากระโดดขึ้นหลายพี่น้อง แต่ว่าบ่มีไผกล้าลงไปตักเอาหรอกปลานะ จักละจะมีหน่วยกล้าตายจักเนาะแต่ปลาหลายแท้ๆได้พี่น้องนั่นน่ะปลามันมาเล่นน้ำพี่น้องกระโดด อ่ากระโดดเล่นน้ำอ่ะ ปลาหลายแท้ๆ โอ้ยปลาหลายพี่น้อง แต่บ่มีไผกล้าเอาดอกเนาะครับเนาะ ย่านตกน้ำนี่ล่ะ นี่แหละครับน้ำออกแกงแล้วแต่ว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละพี่น้องเฮ็ดนะ อ่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละนี่พี่น้องโครงการเพิ่น นะโครงการสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเนี่ยอาคารบังคับน้ำห้วยยาง รัฐบาลสร้างมอบให้กับราษฎร บ้านหนองมะแซวตำบลนาวังอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง ใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือใช้ล่วงหน้าในปีนี้ <laughs> แต่ว่าท้องฟ้าเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องท้องฟ้าก็มืดตึ๊บมาพุ่นอีกแล้วฝนอ่ะ โอ้ยฝนมาอีกแล้วพี่น้องขาดแท้หน้าขาดคักๆล่ะเดี๋ยวพยาการจะไปหยามซะก่อนเนาะครับนะ เหลือแต่ระบบโซลาร์เซลล์พี่น้องสองเนี่ยสองฝั่งฝั่งฝั่งละ ฝั่งละสามสามบอพี่น้องทั้งหมดหกบอ อ่าฝั่งน้ำโซลาร์เซลล์จักเพิ่นสิเฮ็ดแบบไหนล่ะรอเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ รอเบิ่งซะก่อนแต่เพิ่นต่อระบบน้ำออกมาไปเบิดแล้ว อาคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องกับฝนฟ้าอากาศนะครับนะคลิปนี้สวัสดีครับ